สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นกมาแนะนำนะคะ เรื่องเคล็ดลับการจัดหิ้งพระนะคะ ว่าจัดยังไงให้ดี จัดยังไงให้รวย จัดยังไงให้ถูกต้องนะคะ วันนี้เทคนิคง่ายๆมากๆเลยค่ะ หิ้งพระของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นองค์พิฆเนศนะคะ หรือองค์พระเจ้านะคะ หรือว่ากษัตริย์ทั้งหลายค่ะ สามารถที่จะจัดหิ้งรวมกันได้นะคะ แต่ว่าการจัดของเราจะต้องวางลำดับขั้นค่ะนะคะ ชั้นบนสุดเลยนะคะ บนที่สุดเลยค่ะ ก็คือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะนะคะเพราะว่าเราเป็นชาวพุทธนะคะ เราก็บูชาองค์พระพุทธเจ้านะคะ เป็นที่ตั้งอยู่แล้วนะคะ หรือใครมีพระอริยสงฆ์นะคะ ก็สามารถรองลงมาจากองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้เลยนะคะพระพุทธเจ้าปุ๊บนะคะ ก็พระอริยสงฆ์นะคะ ก็เช่นหลวงปู่ทวดใช่ไหมคะแล้วก็ชั้นรองลงมานะคะ ให้วางเป็นหิ้งเทพ แต่ว่าเราสามารถแบบว่าแบ่งโซนได้นะคะ ขวาเป็นเทพ ซ้ายเป็นกษัตริย์ค่ะเช่นพระเจ้าตากสินนะคะ สมเด็จพ่อรัชกาลที่ 5 พระนเรศวร วางลำดับชั้นให้ดีนะคะ จัดให้สวยงามที่สำคัญนะหิ้งพระของเราจะต้องมีดอกไม้นะคะ หมั่นถวายดอกไม้เป็นประจำนะคะ แล้วก็จุดเทียนนะคะ เพื่อแสงสว่างแล้วก็หิ้งพระที่ดีค่ะ อันดับแรกไม่อยากให้มองในเรื่องทิศนะคะ วันนี้อยากแนะนำในเรื่องว่าเราสามารถที่จะจัดหิ้งพระของเราให้หันออกทางหน้าบ้านนะคะ ประตูหน้าบ้านเราหันไปทางทิศไหน จัดหิ้งพระหันไปทางทิศนั้นค่ะ จะเป็นฮวงจุ้ยที่ดีมากๆนะคะ ในเรื่องของการเปิดทรัพย์รับโชคเข้าบ้านนั่นเองนะคะ ไม่ว่าหน้าบ้านของคุณจะหันไปทางทิศตะวันตกก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าอย่างตัวพี่นกเองเนี่ยค่ะที่ร้านก็จะหันหน้าไปทางตะวันตกค่ะ เราก็จัดหิ้งหันไปตามนั้นเลยนะ เรียกทรัพย์เรียกโชคลูกค้าก็เข้าร้านดีมาก เป็นการแก้ฮวงจุ้ยด้วยซ้ำนะคะ หรือใครที่อยู่คอนโดอยู่หอพัก แล้วรู้สึกว่าประตูทางเข้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ค่อย work ใช่ไหมคะ ก็หันหน้าไปทางทิศเหนือหรือทิศตะวันออกเป็นหลักค่ะ เอา2ทิศนี้เป็นหลักนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นทิศมงคลนั่นเองนะคะ แล้วก็ลักษณะหิ้งพระที่ดีค่ะ ควรสะอาดสะอ้าน ดูกว้างขวางจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยที่สำคัญนะคะ ก็คือหิ้งพระจะต้องมีแสงสว่าง ซึ่งหลายคนเอาหิ้งพระไปตั้งมุมอับบ้างนะคะทำให้แบบมืดครึ้มบ้าง บอกเลยค่ะว่าแบบนี้ไม่ได้นะคะ เราต้องจัดหิ้งพระให้สะอาดนะคะแล้วก็มีแสงส่องมาจะดีมากๆเลยค่ะนะคะ ยิ่งทำให้ชีวิตครอบครัวเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วบอกเคล็ดลับแบบนี้ว่าใครก็ตามที่ดูแลหิ้งพระดี นะทุกวันพระหมั่นถวายน้ำนะคะหมั่นเปลี่ยนดอกไม้นะคะหมั่นจุดเทียนไหว้พระขอพรในวันพระนะคะองค์พ่อพิฆเนศก็หมั่นถวายขนมราดูอะไรต่างๆใช่ไหมคะยิ่งทำให้คนในครอบครัวทำธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองคนในครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขใครก็ตามนะคะที่ไม่ค่อยได้ดูแลหิ้งพระจะเห็นเลยว่าชีวิตจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะวันนี้ก็อยากจะบอกเคล็ดลับง่ายๆนะคะว่าการจัดหิ้งพระสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะที่ใดสะอาดที่ใดระเบียบเรียบร้อยนะคะเทวดาจะอยู่ค่ะนะคะหากสกปรกนี่คือไม่อยู่แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นง่ายๆแบบนี้ค่ะนะคะใครชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะติดตามคลิปหน้าค่ะ